น้อเจ้าภาพ บ่อ่านก็ได้ดอกถือว่าทุกคนคือเจ้าภาพหมด มื้อนี้เราตั้งใจอุทิศบุญกุศล ที่เกิดที่มีส่งไปถึงดวงจิตวิญญาณของ โยมพ่อใหญ่ทองมาแม่ใหญ่ที่ บุญชาลี โยมพ่อออกทองแดง โยมแม่ออกทองใบ สาสัง แล้วก็ปู่ย่าตายายญาติโกโหติกา ที่ล่วงลับจากไปแล้วตั้งแต่ ชาติใดภพใดเวลาใดก็แล้วแต่มื้อนี้เราได้ตั้งใจ อุทิศบุญกุศลส่งไปถึง ท้ายที่สุด ก็ขออาราธนาอ้างอิงอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และอำนาจแห่งบุญกุศล คุณงามความดีที่มีทั้งหมดทั้งมวลที่ญาติโยมทั้งหลายได้สร้างได้ทำนี้ ส่งไปถึงดวงจิตวิญญาณของโยมพ่อ ใหญ่ทองมาแม่ใหญ่ที่